สี่ดอกห้าดอก นี่ครับดอกนึง นี่นี่นี่ นี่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  นี่ครับ โอ้นี่เด้ สองดอก นี่ อืม นี่อีกดอกหนึ่ง ห้าดอกแล้วครับมองนี่ ครับก็สวัสดีตอนเช้าครับผมสุภูสุคน หลังจากฝนตกพี่น้องครับ <laughs> นี่ฮะพามาขึ้นภูนะครับเนาะบ่รู้ว่าสิมีหยังคือกันนะครับผม ลองมาสำรวจเบิ่งก่อนหลักๆก็สิหาเบิ่งอ่า เห็ดเผาะนะครับผมบ่รู้ว่ามีบ่เนาะครับเนาะ ฝนกำลังตกได้ประมาณสองมื้อนะครับ มาทำโพเนาะครับ ลองมารอเบิ่ง ฝนตกดินชุ่มเติบครับผมนี่ อันนี้เป็นโคกเห็ดเผาะนะครับผมมาซองเบิ่งบัดทามัน ลอยออก เนี้ยวเคลียร์กันลืมพี่น้องครับ นี่เลาะไปนี่ครับผม อู้นี่ผมพอแล้วพี่น้องครับผม นี่นี่นี่เห็ดเพาะเห็ดเพาะ สามดอกนะครับ สี่ดอกนี่กำลังดอกน้อยๆ นี่ ก่อนหน้านี้ มันแรงเด้อครับเด้อมันอาจจะเหี่ยวนะครับเนี่ย ฟอครับบ่ได้ครับ เอ๊ะมันฟอ นี่ดอกนึงนะครับ ซุกเหี่ยวเหี่ยวเลยผม นี่ครับผม นี่หมูมัน ดอกนึง นี่พออีกแล้วนี่สามดอก อืมนี่กำลังออกพี่น้องครับผมน้อยๆนะครับ สามดอกเลย เฮ้ยนี่ดอกนึงนี่นี่นี่ นี่ โอ้แรงหลายพี่น้องครับผม มันสูงเหี่ยวเหี่ยวนะครับ นี่ บ่สมบูรณ์ไปเลย กินได้อยู่ อีกนะครับเนี่ย สี่ดอกห้าดอก โดนพ่อนะครับผม ไม่ค่อยไหล ห้าดอกครับผม โมเมนนี่เด็ก นี่นี่นี่ดอกหนึ่ง นี่ครับ โมเมน โอ้นี่ดอกหนึ่งครับผม นี่ครับดอกหนึ่ง นี่นี่นี่ สองดอก ผมลืมแนวเคลียร์ นี่ นี่นี่นี่ นี่ครับ สามดอกครับหมอ ผมมีครับผมดอกเดียว ดอกหนึ่งครับผม งามเสาะ นี่นี่นี่ ดอกหนึ่ง สองดอก นี่ สามดอกนะ นี่ดอกหนึ่งครับผม อืม นี่อีกดอกหนึ่ง หาดอกแล้วครับมองนี่ เบิดแล้วมั้งมีหาดอก นี่ดอกหนึ่งครับผม เห็นบ่ โมเมน พออีกดอกหนึ่งครับผมนี่ อุ้ยสวัสดีพ่อแต่ละดอก นี่ครับผม เคลียร์หมูมันนะครับเนาะ เกิดแค่ละดอก เกิดบ่ดกครับผม พอแล้วนี่เด้เนี่ย หมูมัน ฟูงไปแล้ว อืมดอกนี่ นี่เสียแล้วครับผมดอกนี่ ดอกหนึ่งครับ คือบ่มีหมูมีซุ่ม เกิดมาว่าดอกนะครับผม บ่หลาย นี่ดอกหนึ่งครับผมเนี่ย เนี่ย ดอกเดียวเขาเหรอ งูเลยครับ เดี๋ยวผมเคลียร์ไปเรื่อยๆครับผม ถ้าพ่อก็จะถ่ายให้เบิ่งนะครับเนาะ พ่ออีกแล้ว สามดอก นี่ครับ อันนี้ไม่บาด ดอก กับ แม่นบ่บ่แม่น นี่อีกสองดอกครับ มีอีกบ่ ดอกน้อยๆมันยังบ่ใหญ่หรอกครับผมฟอแล้ว ลองเคลียร์บางอีกนี่ครับผมนี่ ตาบ่ดีก็บ่ได้กินนะครับนี่ บ่แม่น อืมนี่อีกเนี่ยเนี่ยเนี่ย ดอกนึง เฮ้ยนี่ นี่นี่ นี่ครับ เป็นเห็ดเพาะหนังนะครับผมลืมบอก นี่นี่นี่ใต้ก้อนหิน ครับ อีกครับผม ดอกนึง โอ้เพียนี่นี่ อืมนี่ครับ ดอกเหี่ยวมัน โอ้นี่เด้ สองดอก นี่ นี่ อีกดอกหนึ่งครับ บางเทียก็อยู่ใต้หิน นี่ขาวๆนี่อาจจะเป็น ล้าเห็ดก็ได้ครับผม นี่พออีกดอกหนึ่งนะครับ เกือบเน่า น้องเลย หายากครับผม มองละดอก เอาแล้วครับผมสวยเติบแล้วครับเดี๋ยวที่ยางลงเขาก่อนครับผมสำหรับมื้อนี้ หิวเขานะครับผมไม่ได้ห่อเขามาพี่น้องครับกะว่าขึ้นมาสำรวจเบิ่งนะครับเนาะหลังจากที่ฝนตกนะครับ พ่อเห็ดอยู่ครับเห็ดเพาะนี่ครับกำลังออกนะครับผมส่วนบางดอกก็เหี่ยวนะครับเพราะว่ามันออกก้อนนานี้แล้วนะครับผม นี่ดอกในดินก็กำลังออกมากับมีครับผมเดี๋ยวมาเลาะเบิ่งไหมพี่น้องครับ มือหน้า อาจจะได้มามืออื่นครับผมเอาแนวเคลียร์มาดีๆอ่ะเดี๋ยวเบิ่งผลงานกันครับผม น้องเพลงถ่ายอยู่นี่ครับผม
ได้ก่อน
โอ้
โอ้ยเอ็มก็ได้หลายอยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานครับผม เดี๋ยวมาเคลียร์เบิ่งไหมพี่น้องครับอาจจะมีอีกนะครับผมมื้อนี้บ่ได้
โอ้ ว้า
เบิ่งดี
ฮ่า
แนวเคาะแนวเคลียร์ก็บ่ได้เอามา รวมกันน่าจะได้อยู่สองขีด
จะดมแล้วก็เทได้ค่ะ
<laughs> เอาใส่ถุงกันละบ่ต้องเทหรอก
ต้องเทเนาะ
เออ
โอ้ได้หลายล้านนะบ่าวไทยบ้าน พอกับแพงกับ
นี่ครับผมผลงานโอ้ไข่จักรจันทร์มันร่วงเห็นปะ
อืมพอกัน เจ้ามันล่วง
นั่นฝน
ได้เก็บตัว
ฝนตกมามันเริ่มร่นนะครับผมไข่จักรจันทร์ได้มันอีกตัวหนึ่งบ่บ่บ่ได้หา ได้ตัวหนึ่ง นี่เห็ดเพาะเฮา แกงใส่ลอกพอดีละ
เจ้า
นี่ครับ
อืม อืมสอง
นี่เห็ดเพาะ เอาละ เดี๋ยวมืออื่นมาเบิ่งใหม่พี่น้องครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ที่กลับบ้านก่อนนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมทุกการติดการตามครับ
คือ
มื้ออื่นพอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า อ่าพอลอ
ไป ได้หลายเติบครับ
สองขีดได้กว่านะ
สองขีด
สองขีดแบบ
สองขีดกว่า
สองขีดกว่า
อันนั้นก็หมกนึง